ครับ มาถึงคันนี้ คันนี้เป็นรถบรรทุกพ่วงนะ มีทะเบียนนะครับ เป็นของรถของกรมทางหลวง <coughs> กรมทางหลวงมีทะเบียน <coughs> Highway Service ครับผม มีทะเบียน รถต่อได้มั่นคงแข็งแรงมากนะ มีที่ลาก มีเบรก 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 มีอะไรให้เรียบร้อย ครับผม คันนี้เป็น ก็แล้วแต่ลูกค้าท่านใดสนใจ โทรมานะครับ โทรมา โทรมา ที่เบอร์โทร 0894370947 นะฮะ คันนี้ตั้งราคาอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาท ครับผม มี เป็นรถลาก มีทะเบียนนะครับ คันนี้มีทะเบียน มีทะเบียน เอกสารยังไม่ได้มา ครับผม เปิดได้ เปิดได้ เปิดด้านข้างก็ได้นะครับ เปิดได้ มีที่เก็บของเยอะแยะเลยครับ มีเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้มีเล่มทะเบียน ครับผม ใครสนใจรถลาก เอาไปปรับปรุงสักนิดนึง ทำแคมปิ้งก็ได้ครับ หรือเอาไปลากบรรทุกวัสดุสิ่งของก็ได้ ถ้าใครสนใจรถลากคันนี้ โทรมาได้เลยนะครับ 0894370947 ครับ สภาพดีสวย สวยมากครับผม